สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องปองป่าย เอฟ ซี ช่องเสี่ยบอยหมูสดสุขุสุคนนะครับเนาะอ่ะ มื้อนี้กับมื้อสันวันดีนะครับเนาะสวัสดีตอนเช้าๆวันเสาร์นะครับเนาะวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เดือนกรกฎาคมนะครับเนาะมื้อนี้ผมก็ได้รับหน้าที่นะครับเนาะจากพี่พรกทมนะครับเนาะ เพิ่นได้โทรมาหาเสี่ยบอยนะครับเนาะเพิ่นเป็น เอฟ ซี ช่องเสี่ยบอยหมูสดนะครับเนาะอ่ะเพิ่นก็เลยโทรมาหาเสี่ยบอยให้เสี่ยบอยไป ไหว้องค์ปู่ปาริจิตนะครับเนาะหลังจากพี่พรกทมเพิ่นได้รับโชคลาภนะครับเนาะอ่างวดเมื่อกี้นี่ละอ่า ทางกทมเพิ่นก็เลยโทรมาหาเสี่ยบอยให้เสี่ยบอยจัดเตรียมเครื่องไหว้นะครับเนาะก็มี ผลหมากรากไม้ครับอืมแล้วก็มีน้ำแดงเนี่ยและที่ขาดไม่ได้ก็คือ หัวอาหารป่าครับอืมหัวอาหารป่าอาหารป่านี่มาแต่ไสหัวอาหารป่าเพิ่นก็ได้โชคลาภ อยู่บ่องสะพานครับสะพานบ้านจำปาดงสะพานศักดิ์สิทธิ์ที่เสี่ยบอยหมูสดได้ไปทายนั่นแหละครับอืม เพิ่นอยากให้เสี่ยบอยนี่เอาหัวอาหารป่าครับไปเลี้ยงปลาครับปลากินพืชปลาหลายครับอยู่หั่นเนาะมีสิมีปลาอีหยังแน่เพิ่นก็ให้เสี่ยบอยเอา อาหารป่าครับเป็นกระสอบครับเป็นกระสอบอืมเอาไปหว่านลงน้ำอืมให้ปลา กินครับอืมอยู่แถวนั้นแหละแต่ว่าผมก็สิบอกไปมือเดียวเบิดเป็นสอบแล้วครับผมก็สิทยอยเอาไปมือละโลสองโลแล้วผมก็สิแบ่งเอาไปทางวัดครับอืมเอาไปที่วัดกุลคำด้วยครับเนาะมันมีสระน้ำป่าใหญ่ครับเพิ่นอยู่ในวัดเพิ่นก็มีป่าครับเพิ่นเลี้ยงป่าพร้อมอยู่ในวัดอืมผมก็จะได้เอาเข้าไปทางวัดกุลคำของเฮาพร้อมนะครับเนาะก็สิแบ่งเอาไป เป็นกระสอบครับก็สิใช้เวลาอยู่สามมื้อพุ่นละครับ สามสี่มื้อผมก็สิแบ่งเอาไปถ้าเอาไปเฮาเอาไปใส่เที่ยวยันยันน้ำมันเสียเนาะครับเนาะถ้าเทลงเทื่อเป็นกระสอบครึ่งกระสอบมันก็บ่แม่นว่าเป็นบ่อเลี้ยงปลาหลายเนาะครับเนาะเฮาสิเทเบิดลงกระสอบบ่ได้แต่ผมก็สิขออนุญาตพี่พรเอาแบ่งเอาไปเป็นมื้อเป็นมื้อไปก็เฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆเฮ็ดคลิปให้เบิ่งแต่ละมื้อมื้อใดผมไปอาหารป่าเอาเกลือไปเกลือปลาอยู่ทางวัดแน่เอาไปทางสะพานศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่บ้านจำปาดงนะครับเนาะผมก็สิแบ่งเอาไปพร้อมเนาะอ่านั่นแหละครับ เป็นจังไดผมก็สิถ่ายเบิ่งอีกทีนึงนะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้มีพวงมาลัยพุ่นครับโอ้ยพวงมาลัยทั้งเก้าพวงครับนี่แหละครับเมื่อวานเสี่ยบอยก็ได้ไปนั่งเฝ้าอยู่ทางอำเภอวานอนครับอืมนะครับงามแท้ อ่าสวยๆทั้งนั้นนี่นะครับ ผมก็จะเอาไปทาง ลานองค์ปู่ปาริจิตนะครับเนาะ พวงมาลัยในเมื่อวานนี่ผมก็จะได้ ไปนั่งเฝ้าครับเพิ่นเพิ่นบ่เฮ็ดเพิ่นบ่ห้อยไว้เพิ่นว่าอย่ามันเสียเพิ่นว่าอ่าผมก็เลยไปนั่งเฝ้าให้เพิ่นเฮ็ดให้ มีผู้เฒ่าผู้แก่ครับเพิ่นร้อยพวงมาลัยครับอืม ทั้งเก้าพวงครับอืมหอมเบิดคืนครับเมื่อคืนเนี่ยเอาใส่รถมา เออในรถมันออกมันก็หอมซอยๆหอมเถอะเลยครับ ดอกมะลิ นะครับ ยังสดๆอยู่ครับอืมพวงมาลัย นะครับพวงมาลัยสวยๆทั้งนั้นนะครับ หอมๆครับกินยังหอมเลยหอมหุ้ยเบิดนี่แหละครับอืมกินหอมขนาดครับหอมฟุ้งเลยล่ะอ่าของใหม่นะครับเนาะของใหม่อ่าเพิ่นก็ห้อยผมเรียบร้อยผมก็นั่งเถ่าเอาแล้วมื้อวานนี่นั่ง นั่งรอเอาเลยอ่านั่นแหละเพิ่นก็ห้อยให้ใหม่ๆครับอืมบ้านผมเพิ่นห้อยนะครับเนาะถ้าภาษาไทยเพิ่นก็ร้อยเนาะร้อยพวงมาลัยอ่าร้อยใหม่สดๆอืม อ่ะแต่ทีนี้แหละอันนี้ครับแต่ผมก็จะเอาเข้าไปทุ่งนาเดี๋ยวเป็นยังไงก็ให้ผม ส่งหมูลูกค้าสักก่อนอืมมันก็ยังเศร้าอยู่เออผมก็สิ ออกมาจัดเตรียมไว้นะครับเนาะอ่าเป็นจังไดมาจังไดนะครับเนาะอ่า อ่านี่ครับ ก็สิมี ขมักแบบผู้แน่สับปะรดด้วยแล้วก็มะพร้าวนี่ก็พวงมาลัยที่ผมว่าเมื่อกี้นี่ก็เป็นอันนี้คือองุ่นครับนี่คือองุ่นเป็นกล้วยแล้วก็ส้มมังคุดอืมเชอ อะไรนะ เชอรี่เชอรี่เออเชอรี่แล้วก็มีแพ็คน้ำแพ็คแล้วก็นี่ครับนี่คือขาดไม่ได้ก็คือนี่ครับ หัวอาหารปลา อาหารปลาผสมหัวอาหารปลาปลาใหญ่ครับปลากินพืช ชิดชนิดละลายน้ำนะครับเนาะอ่านี่นะครับ อาหารปลาหนึ่งกระสอบนะครับเนาะผมก็ได้ ทำตามสัญญาที่พี่พรโทรมาหาผมแล้วเนาะอ่าผมก็ได้ทำภารกิจเป็นสะพานบุญนะครับเนาะให้พี่พรอ่าเป็นจังไดมาจังไดผมก็ นี่แหละครับตามที่พรได้เขียนไว้ให้ผมได้เข้าไปผมก็เขียนให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะนี่นะครับตามนี้เลยอ่า นี่ครับ นี่ครับ เป็นจังไดมาจังไดเดี๋ยวพูด ไอจะเอาเข้าไปทั้งทุ่งหนองนาจำปาดงนะครับเนาะไปไหว้องค์ปู่ปาริจิตของเรานี่แหละครับนี่นะครับผมก็ได้ ได้โชคลาภเนาะครับเนาะอืมคนก็ได้ เอาไปไหว้องค์ปู่ของเรานี่แหละครับผมอ่านี่แหละครับผมก็ได้ต้องถ่ายคลิป ให้พี่น้อง เอฟ ซี ดูนะครับเนาะอืมเสี่ยบอย ถ้าได้รับปากแล้วก็ต้องทำเนาะครับเนาะอ่าผมว่าผมอยากเป็นสะพานบุญอ่าเอาไปไว้ ที่ลานองค์ปู่ปาริจิตเนาะไปไหว้อยู่ตรงโน้นแล้วผมก็ได้ คุยไลน์กับพี่พรตั้งแต่วันวันที่วันที่หวยออกนั่นแหละครับเพิ่นก็โทรมาหาผมเลยประมาณ สี่โมงครับอืม ประมาณหวยออกก็ประมาณสี่โมงแล้วเพิ่นก็โทรหาไลน์มาหาผมเลยอ่ะผมก็ได้ ทำตามสัญญาได้ก็ได้รับปากพี่พรไว้แล้วเนาะวันนี้ผมก็จะได้เอาเข้าไปที่ลานองค์ปู่ปาริจิตอยู่ที่จำปาดงนะครับเนาะอ่า นะครับ อ่านะครับส่วนอาหารปลานะครับเนาะอาหารปลาเนี่ยผมสงสัยจะเอาไปประมาณรอบตอนบ่ายๆเย็นๆครับอืมเพราะว่าต้องเอาไปให้ปลานะครับเนาะอ่าผมจะเอาไปตอนเย็นๆนะครับพี่พรส่วนอาหารปลานี่แต่ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยผมจะไปรอบเช้าครับอาหารปลาเนี่ยผมจะไปรอบเย็นๆตอนประมาณสัก สี่ห้าโมงเย็นนะครับเนาะผมจะเอาไปอืมตรงนี้แต่ว่าตอนเช้าเนี่ยผมจะเอาตัวนี้ไปก่อนแล้วประมาณตอนเย็นๆที่ผมพูดนี่แหละหัวอาหารปลาผมจะไปตอนเย็นๆอ่าโอเคครับ เดี๋ยวเป็นยังไงก็สนอกสนใจนะครับเนาะพี่น้องปองไปอยากสั่งหมูร้านเสี่ยบอยหมูสดกะสั่งเข้ามาได้นะครับเนาะที่เบอร์โทรศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ สี่ เก้า เก้า ห้า เจ็ดนะครับเนาะผมจะเอาเข้าไปส่งพูนทางทุ่งหนองนาจำปาดงนะครับเนาะอ่านี่ครับคือหัวอาหารนะครับเนาะหลังจากกินข้าวน้ำซ้ำปลาแล้วนะครับเนาะเสี่ยบอยก็จะได้ทำภารกิจนะครับเอาหัวอาหารเนี่ยนะครับใส่รถสกูตเตอร์น้อยนี่แหละครับเอาข้างเชงเครื่องนี้ก็เอาไป แกะอ่าไปไปให้ปลานะครับผู้ทาง ไอ้สะพานศักดิ์สิทธิ์ทางบ้านจำปาดงพุ่นละครับเนาะเสี่ยบอยก็ได้เป็นสะพานบุญนะครับเนาะได้เอาหัวอาหารนี่ไปพุ่นมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับเนาะพี่พรทางกทมเพิ่นถือหวยรวยเบอร์เพิ่นก็ได้ ไอเอาเอาให้เสี่ยบอยไปจัด ซื้อ อาหารป่านะครับเนาะตั้งกระสอบนึงนะครับผู้ดอกกระสอบนึงผมก็สิบ่ได้เอาไปบงเดียวได้ครับเบิดถ้าสิไปว่านลงน้ำเบิดถึงย่านน้ำมันเสียเนาะครับเนาะผมก็ได้สิตักเอาไปเท่าละน้อยเท่าละน้อยก็เอาไปทั้งอัน วัดบ้านกุลคำพร้อมครับนี่ทั้งวัดนี่ครับนี่วัดวัดวัดนี่จากร้านเสี่ยบอยมาก็ไม่ไกลครับนี่นี่วัดผมครับ ข้ามถนนไปเนี่ยก็คือวัดครับผมก็สิได้แบ่งไปวัดพร้อมเพราะว่าผมก็จะไปคลิปอยู่วัดพร้อมให้พี่น้อง เอฟ ซี เห็นบ่อป่าครับอยู่ในวัดผมป่าแห้งหลายครับอยู่ในวัดกุลคำนี่เสี่ยบอยก็จะได้ เอาไปบ้านลงทางวัดพร้อมเอาไปทั้งสะพานศักดิ์สิทธิ์พร้อมบักกะแบ่งแบ่งกันครับอืมแบ่งกันไปพุ่นแน่เอาไปพุ่นแน่เนาะอืมนั่นแหละถ้าเสียไปบ้านมองเดียวย่านน้ำมันเสียอืม เป็นจังไดกันพี่น้อง เอฟ ซี ก็โปรดติดตามรับชมนะครับเนาะเสี่ยบอยก็สิเฮ็ดคลิปเอาหัวอาหารไปว่านลงน้ำเนาะครับเนาะ ใจบุญสุนทานได้บุญน้ำกันครับเมื่อนี้ เป็นจังไดมาจังไดเนาะครับเนาะโอ้ยกระสอบใหญ่นะครับกระสอบนี้มันหนักจักโลเนาะครับเนาะกระสอบนี้ก็อยู่ประมาณจักเกือบสามสิบโลครับอืมกระสอบนี้ก็ประมาณสามสิบโลครับกระสอบหนึ่งหนึ่งกระสอบอืมกระสอบหนึ่งก็ สี่ร้อยกว่าบาทครับกระสอบนี้เป็นอาหารปลาใหญ่ครับอืมถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดสนอกสนใจใจบุญสุนทานถูกหวยรวยเบอร์เนาะอยาก มาร่วมเฮ็ดบุญนะครับเนาะปี้ทางจำปาดงสะพานศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวผมสบายสีจะไปไทยพี่น้อง เอฟ ซี เบิ้ง ถ้าเบิ้งนะครับเด้อยามเอาป่าลงมากินพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าผู้ใดแบบ ที่เพิ่นมักเสี่ยงโชคนะครับเนาะเพิ่นเบิ่งคลิปผมแล้วเพิ่นก็สิเห็น เห็นเป็นตัวเลขครับอืมเป็นตัวเลขขึ้นในบ่อป่าที่ผมเอาป่าลงนะอืมอันนี้ก็เป็น แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นเบิ่งเห็นเพิ่นเป็นนะครับเพิ่นตีเป็นนะครับเนาะอ่าเพิ่นก็ได้โชคอ่าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดเพิ่นเพิ่นบ่มักเนาะก็บ่เป็นหยังก็เบิ่งคลิปไปแต่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดเพิ่นมักเสี่ยงโชคก็ให้เบิ่งคลิปเดี๋ยวเสี่ยบอยสิเจาะลึกเจาะใจสิถ่ายชัดๆเนาะครับเนาะตอนป่าขึ้นมาวานลงแต่สำหรับพี่พรที่เพิ่นเบิ่งคลิปผมมันเพิ่นเห็นเป็นตัวเลขครับลอยขึ้นลอยขึ้นเลยเป็นตัวเลขเพิ่นวงตัวเลขไม่ผมเบิ่งบัดครับส่งสไลด์มาแต่ว่าผมผม บ่มักซื้อหวยปานใดถ้ามักซื้อเสี่ยงโชคลอตเตอรี่ตั้งแต่กระถือแล้วครับอืมเพิ่นส่งมาให้ผมตลอดอืม หาละเทื่อก็ส่งเลขมาหาหกตัวเลขเรียงกันมาโอ้ผมเฮ็ดบ่เป็นผมซื้อบ่เป็นส่งตัวเป็นๆมาให้เลยบัดนี้สามตัวจะจะสี่ตัวห้าตัวหกตัวครับส่งมาให้เบิ่งครับอยู่ในนั้นเป็นจังไดถ้าพี่น้อง เอฟ ซี อยากฮู้เพิ่นส่งมาให้ผมแล้วได้อ่าอยากฮู้ทักไลน์ทักแชทเข้ามาหาผมอืมนั่นแหละครับสำหรับคนที่ว่า มักเสี่ยงโชคก็คือว่าแล้วเนาะผู้ใดบ่มักเสี่ยงโชคเว้าปานใดเพิ่นก็บ่มักนำเฮาอืมเพิ่นสายบุญเพิ่นก็เฮ็ดแต่บุญอย่างเดียวแต่ว่า เอฟ ซี ท่านไหนที่ชอบเสี่ยงโชคให้ติดตามรับชมคลิปเสี่ยบอยจะเอาหัวอาหารป่านี่ครับไปให้ป่ามันจะมีโชคแล้วพี่น้อง เอฟ ซี มันจะเป็นตัวเลขขึ้นเลยอ่าถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนเพิ่นมักเสี่ยงโชคเพิ่นสิเห็นนะครับเนาะหูแก้วตาทิพย์แต่ละคนบ่คือกันอืมโชควาสนาบุญบารมีแต่ละคนบ่คือกันผู้ใดเห็นคลิปก็ตีเป็นเลขเป็นหวยเป็นเบอร์ไปอ่ะก็แล้วแต่เพิ่นเนาะบุญวาสนาของคนคนเฮาเกิดมาแต่ละคนบ่คือกัน ตาดีไล่ตาลาเสียนะครับเนาะตาดีก็คือเบิ่งเห็นคลิปนี่ละเห็นป่าเห็นหยังนี่ละ <laughs> เอาเป็นจังไดมาจังไดสุดท้ายนี้ก็ขอความสุขสวัสดีจงเป็นของพี่ของน้อง เอฟ ซี ช่องเสี่ยบอยหมูสดสุขุสุคนนะครับเนาะอ่ะขอกราบสวัสดีครับ